เสมา1หนุนสพฐ.และภาคีเครือข่ายเฝ้าระวังสร้างความปลอดภัยนักเรียนในกรุงเทพเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการเฝ้าระวังเหตุและสร้างความปลอดภัยในโครงการนักเรียนในกรุงเทพมหานครปลอดภัยโดยมีดร.สุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการดร.ทีพวังคนันรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพลตำรวจตรีชรินทร์โกภัตตารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครผู้แทนกรมกิจการเด็กและเยาวชนรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1-9 ผู้กำกับและรองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและมัธยมศึกษากรุงเทพมหานครรวมถึงผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนเข้าร่วมณโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์กรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกล่าวว่าความปลอดภัยของนักเรียนและครูเป็นสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆจึงได้ขับเคลื่อนการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษามาอย่างต่อเนื่องนับได้ว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นการกระตุ้นเตือนและยกระดับการเฝ้าระวังเหตุที่ถูกภาคส่วนที่ทำงานด้านความปลอดภัยได้มาร่วมการออกปฏิบัติการตามโครงการนักเรียนกรุงเทพมหานครปลอดภัยซึ่งจะมีการขยายผลการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดต่างๆต่อไปด้านดร.ทีพวังคนันกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นการเริ่มดำเนินการยกระดับการเฝ้าระวังเหตุที่ถูกภาคส่วนที่ทำงานด้านความปลอดภัยมาร่วมการออกปฏิบัติการตามโครงการในครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีว่านักเรียนทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างรอบด้านครบทุกมิติให้นักเรียนยิ้มได้เรียนดีมีความสุขไปด้วยกัน